ตายตามหนัง หนังหรือภาพยนตร์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความบันเทิง แต่สำหรับบางประเทศที่มีความละเอียดอ่อนทางอารมณ์หรือทางสังคม ที่มีกฎระเบียบสูง จนสร้างความกดดันในสังคม ภาพยนตร์นั้นถือว่าส่งผลกระทบต่อสังคมค่อนข้างมาก ภาพยนตร์ที่มีหลากหลายประเภท ซึ่งในแต่ละประเภทนั้นก็ค่อนข้างเปิดกว้าง ทำให้มีภาพยนตร์บางเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อคนดู จนเกิดพฤติกรรมเลียนแบบออกไปในวงกว้าง ใครมันจะไปรู้ล่ะว่าแนวคิดสุดโต่งแบบในหนัง มันจะมีคนเอาไปใช้ในชีวิตจริงๆ หรือมีคนในสังคมเลือกที่จะทำตามแบบไม่คิดถึงสิ่งที่จะตามมา ในประเทศญี่ปุ่น ในยุคปีคริสตศักราช สามสิบ นั้น มีข่าวข่าวหนึ่งที่สร้างความสลดหดหู่อยู่ไม่น้อย เรื่องนี้เป็นข่าวของคู่รักคู่หนึ่ง ที่ได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายพร้อมกัน ทั้งคู่จับมือกัน กระโดดลงไปในปล่องภูเขาไฟ ซากะทายามะ ซึ่งการฆ่าตัวตายในสังคมญี่ปุ่นนั้นเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากต่อปีอยู่แล้ว แต่ใครมันจะไปรู้ล่ะ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับคู่รักคู่นี้ มันจะไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ชื่อดังคนหนึ่ง ต่อจากนั้นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ชื่อดังคนนั้น ก็ได้นำเรื่องราวเรื่องนี้มาเรียบเรียงและสร้างเป็นภาพยนตร์แนวดราม่าสุดรันทด และได้ตั้งชื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ว่า ความรักถึงสวงสวรรค์ เนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่อนข้างรันทดและหดหู่ใจ คู่รักที่เป็นตัวเอกในเรื่องประสบปัญหาในการใช้ชีวิตในสังคม จนต้องทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจฆ่าตัวตาย ซึ่งการฆ่าตัวตายในหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะสื่อออกมาว่า ความตายของทั้งคู่มันคือเรื่องที่สุดวิเศษ ซึ่งมันกระตุ้นแรงจูงใจของคู่รักที่มีปัญหาในชีวิต ทำให้คนเหล่านั้นตัดสินใจทำตามตัวเอกในหนัง นั่นก็คือการฆ่าตัวตายนั่นเอง เมื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉาย ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่วัยรุ่น โดยเฉพาะคู่รักหนุ่มสาว ถือว่าเป็นที่นิยมสูงมาก แต่เมื่อภาพยนตร์ฉายไปได้ไม่นาน ก็เริ่มมีข่าวเสียๆเกิดขึ้นมา คู่รักหนุ่มสาวหลายต่อหลายคู่ ที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ต่างก็จูงมือกันไปฆ่าตัวตายเป็นจำนวนมาก แม้วิธีการอาจจะไม่ได้เหมือนกับในตัวหนัง แต่ในสมัยนั้นก็เชื่อได้ว่า ต้นตอของการฆ่าตัวตายนี้ พวกคนที่ฆ่าตัวตายเหล่านั้น ต้องได้รับชมหนังเรื่องนี้เป็นแน่ เลยเลือกที่จะเชื่อตามแบบภาพยนตร์เรื่องนี้ ที่แย่ไปกว่านั้น และเป็นเหตุให้เชื่อได้ว่ากระแสการฆ่าตัวตายในยุคสมัยนั้น เกิดขึ้นจากภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ มีคู่รักคู่หนึ่งที่มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรง พวกเขาทั้งคู่นำยาพิษติดตัวมาด้วย และก็ได้กินมันในขณะที่อยู่ในโรงภาพยนตร์ จุดหมายของพวกเขาก็เพื่อปิดชีพของตัวเองแบบในภาพยนตร์ ซึ่งหลังจากที่ภาพยนตร์จบลงไปแล้ว คนดูภาพยนตร์รอบนั้น ก็ได้พบศพของทั้งคู่ในโรงภาพยนตร์แห่งนั้น จึงทำให้ข่าวลือที่ว่า หากว่าใครที่เป็นคู่รัก ได้มีโอกาสเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็จะทำให้คู่รักคู่นั้น อยากจะไปฆ่าตัวตาย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แน่นอนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในบางมุมมองของสังคม ถูกมองแบบตีความไปทางอำนาจมืดและอาถรรพ์เร้นลับของหนังเรื่องนี้เช่นกัน เรื่องนี้จึงถือเป็นเรื่องเล่าระดับตำนาน และเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากหนังเรื่องนี้นั่นเอง
ถ้าชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ